สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ แกงส้มหัวปลา แกงส้มหัวปลาดุกค่ะ มีแต่หัวปลาล้วนๆนะคะ แกงส้มหัวปลาดุก แกงส้มใต้ค่ะ หัวปลาดุก กับปลาชิงช่างทอด ไม่เน้นข้าวค่ะ เน้นหัวปลาดุก จะแทะหัวปลาดุก ใส่ถั่วพูกับถั่วฝักยาว อุ้ย ขอไฟ ความนั่งไม่สุภาพนะคะ ขออภัยด้วยที่ใช้มือในการกินนะคะ เพื่ออรรถรสในการกินนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ กินคนเดียวนะคะ ไม่ได้กินอยู่ในสังคมหมู่มากนะ ไม่ดราม่ากันเนาะ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ กินหัวปลาดุก เสียดายค่ะ แม่เขาเอาเนื้อไปทอดผัดพริกแกงค่ะ เฟิร์นก็เลยเอาหัวมาแกงส้ม อร่อยมาก อืม ปลาชิงช่างทอดกรอบค่ะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเฟิร์นเองนะ ของน้องสาวค่ะ ชื่อเฟซว่าปัทมานินสังนะคะ อร่อยมาก กรอบมาก แคลเซียม ไม่เค็ม รสชาติดีค่ะ มีเรือเอง ออกเรือเองค่ะ ของทะเลหลายอย่าง ลองเข้าไปดูนะคะ ปัทมานินสังค่ะ อร่อย กินแก้มกับแกง กับแกงส้มเข้ากัน ไม่เค็มมาก วันนี้ไม่มีผักนะคะ ไม่ได้กินส้มตำด้วย ไม่ได้กินส้มตำให้ดูนานมากแล้วค่ะทุกคน อันนี้เฟิร์นก็ไม่รู้ราคาเขาเหมือนกันนะ พอดีแม่สั่งให้ค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณถุงละครึ่งโลนะคะ ครึ่งโลเยอะมาก กินได้หลายมื้อมาก ประมาณแปดสิบถึงถึงหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้ค่ะ เนาะ วันนี้ไปฉีดวัคซีนเข็มสองมาค่ะ รู้สึก ร่างกายปกติดีนะคะ ยังไม่มีอาการใดๆ ค่อยดูตอนคืนอีกทีหนึ่งนะ ขออนุญาต นะคะ กินไม่สุภาพ ใช้มงใช้มือนะคะ ต้องขออภัย เพราะว่า สะดวกแบบนี้ อร่อยแบบนี้ กินคนเดียวค่ะ แกงส้มใต้ แกงเหลือง กินมันทั้งตัวเลย แคลเซียม ของโปรดประโยชน์เยอะ แกงส้มใต้ ของเฟิร์นรสชาติก็จะแบบ เผ็ดเปรี้ยว หวานนิดนึง ฟิน <laughs> โอเคค่ะ วันนี้มากินให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปเอาข้าวเพิ่มจ้า ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ หา